มาเด้อจ้ากินตำกระท้อน ว้าน้ำลายไหล พี่ชายได้กระท้อนมาจากโรงเรียนจ้า ก็เลยนึกอยากกินตำกระท้อนคือสิแซ่บ อืม อืม
ก็เลยจัดให้
ก็เลยจัดเลย อยากให้โทรศัพท์มันส่งกลิ่นได้หลาย หอมแห้งปลาแดก นัวมากปลาแดกนางรอง จัดเลยจ้า กินผู้เดียวเลย เอาไข่ขี้แตกไปเลยวันนี้ ว่าแล้วกันน้ำลายไหล ว้า พูดไปน้ำลายไหลไป ตำเล่าๆจ้า กระท้อน พริกกระเทียม ปลาแดกผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย เพราะว่าเป็นคนบ่มักกินหวานจ้า ถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวานหลายๆ อืม อืม แบบ เมนูแก้ง่วงได้นะคะ อ่ายามบ่าย กินผู้เดียวไปเลย อืม แซ่บ อืม อันที่จริงต้องมีกระปูดองน้ำเด้อจังแซ่บ กระปูหน้าไหมดองตำไป ขาปูมันสิกึบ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  อ่าแบบ กระท้อนกะ กำลังพอดีจ้ะกำลังพอดีตำ บ่สุกโพด กระท้อนถ้าสุกเกินไปก็จะหวานนะคะไม่ชอบสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานนะ แบบเนี้ยกำลังพอดี เขียวๆเหลืองๆแน่ อืม ชอบกินเนื้อ จะบอกว่ามากินได้มัน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม